สวัสดียามเช้าเดือนตุลาคมครับเพื่อนๆ ต้มกาแฟทิปปิก้าหอมๆเหมือนเดิมนะครับเช้านี้นะ เริ่มต้นวันใหม่ทุกวันด้วยกาแฟ ทิปปิก้าหอมๆจากบริเวณแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อากาศดีนะวันนี้นะครับ มีแดดนะ กาแฟเป็นเรื่องง่ายๆนะครับเพื่อนๆใช้ moka pot สาม cup นะครับจะได้เอสเปรสโซ่ช็อตออกมาสองช็อตนะ แล้วเราก็ไปเทใส่น้ำเย็นนะครับ ไม่ต้องมีน้ำแข็งก็ได้นะ ก็กลายเป็น long black นะครับเพราะว่าเราเทบนน้ำนะ ง่ายแค่นั้นเองนะครับกาแฟดีๆนะเพื่อนๆต้มง่ายๆนะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ โอเคเดี๋ยวเทดื่มกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับน้ำเย็นธรรมดานะ เนี่ยนะครับ ง่ายนิดเดียวเนาะกาแฟได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเลือกเมล็ดกาแฟดีๆนะครับ สกัดดีๆก็จะออกมาอร่อยแล้วนะ โอเคครับสวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับเพื่อนๆ เช้าเดือนตุลาคมครับ